เห็ดก่อนนะครับผมนี่นะครับบ้าที่ไหนนะครับผมนี่คือสเต็ก สเต็กเนี่ยหน้าตาที่ต้องเป็นสเต็กแน่นอนนี่
<laughs>
โอ้ อึกอักอึกอักนะครับผมเหมือนจะมาอิ่มนะครับแต่ที่ทำแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆต้อนรับเข้าสู่ช่อง AJ แอนกับโจ๊กค่ะ นี
แหม่ นี่นะครับ
<coughs>
นี่คือสเต็กของเราจ้ะนี่
โอ้โห
แล้วก็นี่คือซากอารยธรรมเดิมนะครับ จาก ปาปัวนิวกินีนะครับ
เปิ้ลบอกว่าจะได้ก็กินไปจานหนึ่งแล้วบอกปอขอต่อ เหมือนเฮาต่อก๋วยเตี๋ยว
มันอร่อย มันอร่อยพี่แอนเพราะว่าสเต็กเนี่ยนะครับสเต็กนี่นะครับผมพี่แอนหมักง่ายมาก
<laughs> เออ จ้ะ อืม
เลือกสันนอกหรือสันในก็ได้นะครับวันนี้เราใช้สันในนะครับผม
จ้ะ สันนอก
เอาสันนอกนะครับผมแล้วก็มาหั่นแบบนี้ครับพี่แอน
อืม จ้ะ
หั่นให้มันหนาๆสักหน่อยนะครับ
อ้าว
นะฮะประมาณสักเกือบ2เซนติเมตร 1.8 เซนติเมตรอย่างประมาณนี้นะครับ
อืม อืม อือฮึ
แล้วก็เอาส้อมนะพี่แอนจิ้ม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 นะ
จิ้มไหน
จิ้มตัวเนื้อครับผมปั๊บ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 เหมือนกับเราสับปั๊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 บ
อ่า ค่ะ พี่แนนนี่สวัสดีค่ะป้าทุนดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แนนนี่ครับ สวัสดีครับ
มาชมด้วยค่ะมาจากปาปัวนิวกินีป้าทุนดี
<laughs> นะผมก็อยู่ที่ฮอนนาลูลูนะครับผมนะฮะเกาะ
<laughs>
นะครับวันนี้จะทำสเต็กกินกันนะครับผมกันแบบง่ายๆนะครับใช้เนื้อสันนอกนะครับผม
ค่ะ
ตัด ตามความหนาประมาณนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็เอาส้อมนี่นะฮะเข้าไปจิ้ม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 ไว้ก่อนนะครับผมเอาผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ที่ซับน้ำให้แห้งๆนะครับผมแล้วเราก็มักด้วยอันนี้ความเป็นคนไทยนะครับ
อือฮึ เออ
มักด้วยน้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรมเนี่ยนะครับผมและก็นมข้นจืด
อืม อืม
แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อย
จ้ะ
ใส่ใบโรสแมรี่เข้าไปนะฮะแล้วก็ใส่พริกไทยดำเข้าไปนะครับที่เขียวๆนี่ไม่ใช่ว่าเนื้อหมดอายุนะครับนี่คือใบโรสแมรี่ของเรานะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณป้าคุณดีนะครับที่ให้ยืมโรสแมรี่นะฮะมาทำอาหารในค่ำคืนนี้นะครับนะ
<laughs> เออ ค่ะ พี่นันนี่จะถามว่าใส่น้ำมันหอยด้วยเหรอไอ้หนอพี่นันนี่จะว่าอย่างนี้นะ
ความเป็นคนไทยของพวกเรานะฮะทีนี้นะฮะไอ้โจ๊กทำการจี่เห็ดออริจิไว้นะครับแล้วจะปรุงรสนะครับผมด้วยเกลือป่นของไทยนะครับผม
เออเออ อือหือ
ของไทยทำเองนะครับ โรยไปนะฮะจะได้มีความมันๆนะมันจากเนยสดนะหรือว่า
อือฮึ
butter นะฮะรึบๆเข้าไปนะฮะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะครับจะได้ความเค็มๆมันๆนะครับลักษณะรสสัมผัสคล้ายกับขี้มูกตอนที่เราเป็นหวัด
โอ้
นะ
โหน่ากินมากมาก
นะฮะพอเรานี่
เอาเกลือออกจากข้างเตาแก๊สพี่โจ๊กมันร้อน
แล้วเราก็ย้ายนะฮะย้ายเขาก็กลับด้านนะเพื่อนนี่นะฮะน้องๆหนูๆที่ดูช่องนี้อยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้คุณลุงด้วยนะครับแล้วลุงก็กลับนะครับ
อืม พี่แนนนี่บอกว่าอร่อยค่ะ
จ้านะฮะ
ดีใจวันนี้ได้มาชมด้วยพี่แนนบอกอืม
ครับ ที่ ม่อนอย่างกับพี่แอนที่เฮาม่อนเลยม่อนกุเวนน่ะ
ม่อนกูเวน
ไม่ใช่เลยไปแหะไปท้องอีกเหรอ
แม่กำปอง
แม่กำปองนะครับเปิ้ลขายเฮดออริจิจีนะครับไม่ได้จีแบบนี้นะครับเสียบไม้จีธรรมดาธรรมดาปิ้งธรรมดาธรรมดานะครับผมแล้วเสิร์ฟขายกับนักท่องเที่ยวนะครับผมไม้ละ20
อืม
บาทเนี่ยประมาณสัก4 ชิ้นนะฮะโอ้ยนะฮะ
อ่า แม่นแล้วค่ะพี่เดนนี่ค่ะเห็ดออริจิใช่ไหมใช่แล้วค่ะเออ
ใช่ครับผม เห็ดออริจิจะมีรสสัมผัสที่คล้ายๆกับเนื้อนะฮะเนื้อที่แบบดึงๆนะครับผม
อืม
รับประทานคู่กับเนยนี่หอมมาก
<chuckles> เดี๋ยวก่อนทำไมจะต้องอธิบายขนาดนั้นด้วย
<laughs> เพื่อป้าทุนดีจะทดลองทำด้วยนะครับเราต้องอธิบายให้ป้าทุนดีนะฮะเพราะป้าทุนดีนี่ชอบทำอาหารเหมือนกันเลยนะครับ
<laughs> เออ
ป้าทุนดีนี่เขาอันนี้นะฮะทำกรีกโยเกิร์ต
อื
นะฮะไป
ม
ป้าได้สูตรใหม่ในการทำกรีกโยเกิร์ตนะฮะพี่แอนแล้วก็ที่ขาดได้เลยนะฮะขนมปังของป้าทุนดีนี่เป็นขนมปังนวดด้วยมือ
อื ม อืม
อร่อยมากนะไอ้โจ๊กถึงแม้ว่าไอ้โจ๊กไม่ได้ชิมนะครับแต่ว่าดูเนื้อสัมผัสของขนมปังเนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะ
ค่ะ พี่แนนบอกว่า 18K แล้วดีใจด้วยนะคะพี่แนนนี่ก็จะ
ครับผมครับผมขอบคุณ
10,000 แล้ว
10,000แล้วนะครับพี่เนนี่จะได้ติดยศเป็น นาวาอากาศหมื่นนะฮะ
อ่า ยายเทืองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายเทืองโอ้ยยายเทืองต้อนรับยายเทืองนะครับ
พี่แนนบอกว่าตามมาที่หนึ่งนำหน้าไป20เท่าโอ
<laughs> อย่าไป้พูดอย่างนั้นครับพี่เนนี่ครับ
เอออืม
คือโอกาสของแต่ละคนเนี่ยถึงแม้ว่ายอดเราจะขึ้นจริงๆแล้วแต่หลังบ้านเรานี่ย่ำแย่มากเลยนะครับผมยอดวิวเราไม่ได้เยอะเหมือนกับที่ยอดซับนะครับ
ค่ะ ค่ะเออ
นะฮะมันจะมีโอกาสที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะกระปุกเราก็ไม่ได้แตกทุกเดือน
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> กระปุกเราแตกยากมากเออ
ใช่ครับ นี่อย่างยายเทืองนะครับผมเนี่ยยายเทืองนะครับเพิ่งกระปุกแตกเร็วๆนี้นะฮะยอดซับก็ไม่เท่าไหร่
อืม อืม เออแต่กระปุกแตกแล้วเออ
2,000 กว่าเองนะฮะแต่ละคนที่โอกาสไม่เหมือนกันนะฮะบางคนที่อาจจะเป็นแบบเหมือนว่า
อืม
เหมือนปกซีดีนะสวยงามนะครับแต่เนื้อในเพลงฟังไม่ได้เรื่องนะฮะ
อ่ะ <laughs> แม่น้องสวัสดีค่ะแม่น้องเรนะคะวันนี้มาจวนกิน
ครับ
จีนปิงจีนจี <chuckles>
จีนปิงจีนปิงนะครับนี่ตอนนี้ก็พวกมันนะฮะมันฝรั่งนี่เราก็สุกแล้วนะครับ
เออ อืม
นี่นะครับมาสเตอร์มันฝรั่งนี่ไอ้โจ้ทำการ อบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ
อืม พี่แนนว่าที่ช่องรอบแรกแตกออกมาปีครึ่งแตกเออตอนออกมาปีครึ่งก่อนแตกอืม
นะฮะ นะครับนี่
รอบสองกระปุกแปดหกเดือนโอ้
ช่องไมค์ไอ้โจ๊กนี่กำลังเก็บหลักกิโลนะครับผมมีซับอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
800 ปลาย
800 ปลายนะครับ800 กว่าคนนะครับผมแต่จำนวนหลักกิโลนี่น้อยมากเลยนะครับไอ้โจ๊กเลยใช้เทคนิคเดิมของน้องลูกหนอน
อืม ค่ะ
ASMR คือขึ้น 15-20 นาทีแล้วลงนะครับ
ค่ะแล้วก็หายไปเลยบ่ใจ
จ้ะ <laughs> เอาแล้วนะครับอันนี้คือหมูสันนอกนะครับที่เราทำการจิ้มนะครับผมโดย
<laughs> เอ อ
อาจารย์หนูกันภัยนะครับผม
บ่เข้า
แล้วก็หมักด้วยนมข้นจืดซอสหอยนางรมนะครับผม
อืม
ใบโรสแมรี่นะครับพริกไทยดำนะฮะ
อือฮึ อ่า
แล้วก็เนื้อหมูที่ซื้อมาในวันนี้นะครับผมกินไปแล้วสองตินนะครับตินนี่คือ2ชิ้นนะครับในภาษาเมือง
สองชิ้นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมรวมกันทั้งหมดมี4ชิ้นนะครับความหนาอยู่ที่
อ่า
1.8 เซนติเมตรนะครับผม
อืม
ราคา72 บาท
ดู
แต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อาหารพวกนี้เราก็สามารถทำกินกันเองได้
อ่า
ต้นทุนไม่แพงนะฮะ
เออ
ถ้าไม่มีนมสดนมจืดนะฮะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้ามีก็ใส่ไมามีก็บ่ใส่
ค่ะ ค่ะ พี่แนนถามว่าช่องใหม่อันไหนคะ800ทำไมไม่เห็นช่องชื่อว่าอ้ายโจ๊กค่ะพี่แนนค่ะภาษาไทยออ่างไม่โทสระอายอยักษ์แล้วก็โจ๊กนะคะแล้วก็มีภาษาอังกฤษ
ครับ
AI โจ๊กค่ะพี่แนนเออ
นี่นะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับผมเรียนเชิญอาจารย์วิชาสปชนะครับสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตมาอธิบายถึงเรื่องของการ ครอบฝาหม้อในกระทะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวต้องขอเรียนเชิญอาจารย์ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ป้าทุนีบอกว่าทำเองถูกใจค่ะใช่แล้วค่ะป้าทุนีค่ะเออ
ครับ
เอาเรียนเชิญค่ะอาจารย์ เออน้องมนต์สวัสดีค่ะเออ
นะครับ Hi everybody ผม Is the greenhouse effect
อ่า ฮะ
for the cooking in tonight
แย่
in tonight ว่ะ
เออ
at night at night
อ่าฮะ
Because นะผมความร้อนที่ระอุนะฮะในกระทะ
จ้ะ เออ
นะครับผมตรงนี้เปรียบเสมือนกับปรากฏการณ์เรือนกระจก
อื
นะฮะและพื้นราบตรงนี้นะครับก็เหมือนกับโลกมนุษย์ของเรานะฮะ
ม อืม
ทีนี้นะฮะเนื่องจากว่ามนุษย์ทำลายทรัพยากรธรรมชาติเยอะไปนะครับผมจึงเกิดปรากฏการณ์ Greenhouse Effect ทำให้อากาศร้อนไม่สามารถจะออกไปสู่ชั้นบรรยากาศสู่นอกโลกได้นะเกิดปรากฏการณ์
อ๋อ
Greenhouse Effect อยู่ในนี้
จ้ะ
แล้วมันดีอย่างไรกับเทคนิคการทำอาหาร
อา
ปรากฏการณ์นี้ทำให้เนื้อนะฮะค่อยๆสุกจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อืม
โดยลมร้อนอากาศร้อนที่ เพราะว่าแน่นหนากว่าจะลอยข้างบนแล้วก็ทำการตกลงมาข้างล่างนะฮะ
จ้ะ
ทำให้ตัวหน้านี้เริ่มสุกเหมือนกันแน
เอ่อ่แต่ระวังข้างล่างจะดำนะคะเออ
ถูกต้องนะครับอันนี้คือ
<laughs> ดูนี่ไมเคิลแจ็คสันหรืออาจารย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แบ่งปันกันนะครับแล้วก็เทคนิคของตัวการกับเนื้อสเต็กนะครับผมอันนี้บอกว่าถูกว่าผิดนะครับเดี๋ยวพี่แนนนี่นี่เสริมได้เลยนะฮะเราจะมากลับบ่อยนะฮะเราจะกลับประมาณสักครั้งถึง2ครั้งนะฮะ
เออ เออ อืม พ่อขี้เกียจเดินไปกลับ
ได้เรามีมอเตอร์ไซค์
มาใช่อ๋อ
กลับหมายถึงกลับไปกลับมาเนื้อ
เอ พลิกด้านพลิกไปพลิกมา
อย่าไปกลับบ่อยเพราะอันนี้มันไม่ใช่จีนปิ้ง
อ
มันคือสืเต็กโปรดให้เกียรติเมนูอาหารนี้หน่อย
ม อ๋อ ถ้าว่าสเต็ก กลับบ่อยก็จะเป็นจีนปิ้ง
ถูกต้องนะครับเราต้องให้
อ๋อ
น้องได้คงความเป็น international
อ๋อแบบนั้น
นะครับโอ้ยสำเนียงแบบได้เนาะ
อืม
international
อา
นะเปียกป้าคุณดีบอกว่าอยากจะเอาไม้เคี่ยนสองคนนี้มากเลยนะครับภาษาอังกฤษพวกเธอนี่ฉันอยากจะเอาไม้เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนมากนะครับ
<laughs> เออ ไม่รู้เรื่องไม่พอนะสำเนียงเมืองเมือง <chuckles>
<laughs> นะฮะ
น้องม่อนว่าเอาสุกหรือแค่มีเดียมคะนั่นเอาสุกหรือมีเดียมพี่โจ๊ก
ครับผม เอาสุกดีกว่านะครับผมเพราะว่าเนื้อหมูนะฮะเปิ้ลมีประวัติมีเรื่องราวไว้นะครับผมรับประทานหมูที่สุกๆดิบๆอยู่ดีๆนั่งกินอยู่ดีๆเพื่อนเรียกไม่ได้ยินนะครับ
อื ม อืม เออเพราะขี้เกียจจ่ายตังค์
บ่ใจเป็นโรคหูดับฉะนั้นแล้วเราต้องกินให้มันสุกๆไว้ก่อนนะฮะ
ไม่ใช่ <chuckles> อ๋อ เออเออ เออ
นี่แล้วก็จะกลับนะเพื่อนนะกลับตัวก็ไม่ได้
นั่น
ไม่มีอะไรให้มาคิดถึงนะฮะนี่นะครับผม ปึ๊บ นี
นี่
นะครับมันจะหางามนะครับตรงนี้ไปอันนะครับ
เออ
นะครับ ปึ๊บนี
อ่ืม
นะฮะ นี่คือเทคนิคการทำแบบ Greenhouse Effect นะฮะ
อือฮะ
แล้วระหว่างนี้นะครับผมขอโทษนะครับเป็นนักดื่มนะครับพี่แอม
อื
เดี๋ยวขอนะฮะดื่ม
ม
ให้กับทุกคนนะครับผมที่เข้ามาชมช่อง
ค่ะ
AJ แอนกับโจ๊ก
อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำมะเขือเทศดอยคำครับ
อ้าวยัง <laughs> กองอยู่นู่นแล้วค่ะเออ
กองที่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้น้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับมีขาเหมือนกับของดีนะครับนะฮะนี่คือน้ำมะเขือเทศนะครับอย่าคิดเป็นอื่นนะ
เอออา อา มีขาฝอยด้วยขาและมีขนด้วยนะเนี่ยใช่
นี่คือนะครับผม
เออ
The potato the tomato version 3 นะครับนี่มีเวอร์ชันกับทีนะครับเวอร์ชัน 3 นะครับนี่ก็เป็นไวน์ชั้นดีนะครับจากประเทศครับ
เอ อ อา เออ อือฮึ วายยังรู้
แต่ไม่มีแบงค์พันอยู่ในนั้นนะจะไปฮ้องเพลงเสลอกัน
เป็นพันอยู่ในนั้นเออ
นะ
<laughs>
บอกว่าถูกต้องนะครับวิธีการเช็คขาไวน์นะครับพี่แนนนี่ป้าทุนดีครับไอ้โจ๊กทำถูกหรือเปล่านะครับนี่เช็คขาไวน์นะไวน์เราอายุดีหรือเปล่านะครับเอามันข้นมากเลยนะเพื่อนๆนี่นะ
เออ เออ น้องม่อนถามว่าเมื่อกี้มาไม่ทันค่ะใช้น้ำมันงาหรือเนยคะ ขอไอ้โจ๊กจิบไวน์ก่อนนะ
นะมานะฮะ
เออ เออ
เมื่อกี้นะอ้วทำสเต็ก
เออ
สเต็กใช่เนย นี่ เขาเรียกว่าเนยโสก
เนยโศก
เนยโสก
อืม
ไม่ใช่มาการีน
อะฮะ
ใช้มาการีนไม่ได้ มาการีนมันจะทำให้ไหม้
อา
แต่ถ้าเนยนี่จะทำให้มันหอม
อา
มันหวาน
เออ
แล้วดึงตัวความจุยซี่มันออกมา
อะฮะ
นะนี่ นี่อ้วปากเป็นเก็กเล็กเก็กน้อย
อาแปะชอบกินสเต็กเหรอคะ
อ้วไม่ชอบอ้วชอบจิ้งปิง
เออชอบกินปิ้งแล้วอาแปะทำสเต็กทำไมคะ
ทำเป็นของเท่
เออน้องของจริง
นะฮะ โอ้โห นะฮะ โอ้โห นะครับ สีสันนะครับผมก็จะเป๋นจาอี้นะครับ ถ้าใผอยากจะหื้อมีสีสันและหน้าต๋าตี้มีความเป๋นจิ๊นปิ้งเพิ่มหน่อยนะครับ เหยาะซอสฝาเขียว หรือว่าซีอิ๊วดำเข้าไปนะครับ เติมความ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นสีน้ำตาล เป๋นความบราวนี่นะฮะ เข้าไปนะฮะ แล้วเราจะเช็คได้ยังไงนะฮะ ว่าสเต็กของเรานี่มันโอเคนะฮะ ทุกคนนะครับ ทำมือแบบนี้
ค่ะ
ครับผม และก็หมุน หมุน หมุน จุ่มขึ้นบกไปมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เขาทำมือแบบนี้นะครับ อุ้ม
พี่กุ้งน้อย สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่กุ้งน้อย
พี่กุ้งน้อย ดีใจจังเลย พี่กุ้งน้อยมา
ดีใจมากพี่กุ้งน้อย พี่กุ้งน้อย โจ๊กกับแอนเลียนแบบพี่กุ้งน้อยนะครับ
สเต็กใช่ไหม
ใช่ครับ พี่กุ้งน้อยนะฮะ
พี่กุ้งน้อยว่าหอมจัง โอ้
เพื่อนๆ ครับ นี่เลยนะครับผม อันนี้คือไอดอลของช่อง AJ แอนกับโจ๊กนะครับ พี่กุ้งน้อยคนนี้นะครับผมผู้หญิงตัวเล็กๆ
ค่ะ
น่ารักนะฮะ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารแล้วก็มีหลานรัก ที่ไอ้โจ๊กบอกว่า ติดตามพี่คนนี้ ติดตามพี่คนนี้ วันนี้พี่เขามาทักทายแล้วนะ ค่ะ ขออนุญาตอู้เป๋นกำเมืองเนาะนะครับ พี่เปิ้นเป๋นคนตังลาวนะครับ สวัสดีครับพี่กุ้งน้อยครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง AJ แอนกับโจ๊กนักๆ นะครับผม
ค่ะ
ฮักกั๋น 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 แปงกั๋นนะครับ อยู่ฝั่ง สปก.ลาว สบายดีก่อครับปี้ นะครับ เอ้า เดี๋ยวก่อน ลืม ลืม ลืม
เอาใหม่ละ ใหม่ละ
เอามืออย่างอี้นะครับผม แล้วก็กดดูนะฮะ ความรู้สึกนี้จำไว้ในเมมโมรีนะฮะ แล้วลองกดดูที่เนื้อเราอย่างนี้ แย่แล้ว แข็งเป๊กเลยนะฮะ
ไอ้ยา
แสดงว่าเนื้อตัวนี้สุกเกินไปแล้วนะฮะ นะฮะ แต่ว่าถ้ามันได้แบบนุ่มนุ่มนุ่มแบบนี้คือโอเค มีเดียมแรนะฮะ แต่ตอนนี้แรไปไหนนะฮะ โอ้โห บอกเลยนะครับ แรนะครับผม ไปเอาหน้าไปขายข้างนอก เพราะว่าตอนนี้มันไหม้แน่นอนนะฮะ ไม่ใช่ไหม้นะครับ มันแห้งเกินไป
มันสุกเกินไป
มันอู้นัก มันปากนัก นะ ย้อนเปี้ยนะครับ นี่
ป้าทุนดีทักทายพี่กุ้งน้อยนะคะ สบายดีน้องกุ้งน้อยค่ะ
นี่นะครับ นี่นะฮะ
พี่ลูอีสสวัสดีค่ะ
นี่ประมาณนี้เลยครับ มันแห้งเกินไปนะครับ อันนี้บ่ได้มีเดียมแรนะครับผม อันนี้คือแห้งเกินไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับผม กดแบบนี้ ถ้ามีความรู้สึกแบบนี้ เมมโมรีเก็บไว้นะฮะ และกดไปนะครับ ถ้ามันเหมือนกัน แสดงว่ามีเดียมแร แต่ถ้ามันกดไปแล้วแข็งเกิกเดิกนะ เกิกเดิก
เช่นนี้แหละ
มันไปแล้ว มันโอเวอร์เบิร์นกันไปแล้วนะครับ นะฮะ
แต่ถามว่ากินได้ก่อ
กินได้ กินได้นะครับผม นะคะ นะครับผม นะครับ ขอเชิญชวนนะครับ ทุกๆ คนมากินด้วยกันนะครับ อันนี้จานที่เลอะเทอะตะกี้คือเฮาทำกินมาแล้วหนึ่งรอบนะฮะ
ค่ะ เอาต่อรอบสอง
<laughs> ครับ ก็ทักทายพี่ลูอิสตวยนะครับ สำหรับการเข้ามาชมในไลฟ์สตรีมนะครับ เดี๋ยวไอ้โจ๊กกับพี่แอนก็ขอตั๋วก่อนนะครับผม ได้จากกั๋นไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะฮะ ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะครับ พี่แนนนี่ดาบอสซินี่นะครับ น้องลูกหนอน น้องลูกหนอน แม่น้องเล น้องเลมอนนะฮะ
ยายเทือง
ครับผม พี่กุ้งน้อยนะครับ พี่ลูอิสนะครับ ที่เข้ามาไลฟ์สตรีมนะครับ ฝากเลยนะครับ ฝากนะครับผม กดติดตามกั๋นและกั๋นนะครับผม กดติดตามพี่กุ้งน้อยนะฮะ เป็นยูทูบเบอร์ฝั่ง สปก.ลาวนะครับผม
แต่คอนเทนต์ปี้กุ้งน้อยนี่คือแบบน่ารักมาก
น่ารักมาก
ทำกับข้าวได้แบบง่ายๆ แล้วก็น่ากินมาก
ครับผม ฝากด้วยนะครับผม พี่น่ารัก พี่น่ารักนะครับ
พี่ลูอิสทำไปแล้วหรือ
<laughs>
พี่ลูอิสกำลังมา พี่ลูอิสจะไปแล้วหรือ
ครับ นะฮะ ก็ต้องทุกครั้งเลยนะครับ ในหลังไลฟ์สตรีมนะครับ ขอบคุณนะครับผม ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ พี่แนนนี่ดาบอสนะครับ พี่พิมพาเพลินอินเยอรมันนะฮะ พี่ลูอิสนะฮะ ลูกหนอน ASMR นะครับผม
ยงแฮปปี้แชร์
ยงแฮปปี้แชร์นะครับผม ที่สอนในการไลฟ์สตรีมนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่
และทุกๆ คนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เฮาตวยนะคะ
นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อ้าว ชนน้ำซอสมะเขือเทศกันหน่อยจ้านะครับ
เชียร์ นะคะ
ขอทุกท่านสวัสดีนะครับผม ปี๋ใหม่ล่วงหน้าแหม 3 วันข้างหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ไอ้อย่างตี้ยังบ่ได้ทำเตื้อนะครับ ยังขาดตกบกพร่องไปขาดไปนะครับ ปี๋นี้บ่ตัน ปี๋หน้าเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับผม
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีครับ ปี้กุ้งน้อย
สบายดีค่ะ
สบายดีครับ
บ๊ายบายค่ะ ครับ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอบคุณพี่ลูอิส ขอบคุณพี่เดนนี่ ขอบคุณน้องเลมอน ขอบคุณแม่น้องเล ขอบคุณป้าทุนดี ขอบคุณยายเทืองนะคะ ขอบคุณพี่แนนนี่
ครับ นี่เต้นแบบพี่ลูก
คุณพี่กุ้งน้อย
พี่กุ้งน้อย
<laughs> อาปาจาปาจึ อาปาจา บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย